เอาละครับพี่น้องจบไปแล้วสำหรับ อี พี เจ็ดครับพี่น้องเป็นการไลฟ์สตรีม อี พี พิเศษครับ รายละเอียดเดี๋ยวบ่าวเอสีเว้าให้ฟังครับ สวัสดีครับมิตรบอกแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายสกุณาพร เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอคนเมืองศรีเหมือนเดิมเช่นเคยผู้ใดเข้ามาเบิงมาซองแล้วยังบ่ทันได้ติดตาม กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวเอก็จะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเดิมเช่นเคยในแวดวงหมอลำครับพี่น้องเนาะสำหรับ อี พี ที่เจ็ดพี่น้องก็จบไปแล้ว โดยความ ปลาบปลื้มใจสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงเนาะครับพี่น้องได้เข้าไปชมแล้ว ว่ากันว่าได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่าง ลูกจ๋าพ่อจ๋าครับพี่น้อง หลายๆคนต่างก็เว้าไปในทางเดียวกันว่า เป็นมุมน่ารักมากๆสำหรับ นกพงศกรและก็น้องอ๊ะอายสกุณาพรเนาะครับพี่น้องสำหรับ อี พี ที่เจ็ด ซึ่งเป็น อี พี พิเศษต้อนรับ หัวหน้า ผู้นำทีมงานครับพี่น้องเป็นการแสดงละคร เสียงวิหก ซีซั่น สองเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าเป็นการแสดงเรื่อง ละครต่างๆที่บ่ซ้ำกันซึ่งเพิ่นไล่มาแล้วตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี ที่เจ็ด ซึ่ง อี พี ที่หนึ่งถึงหกนะครับพี่น้องพ่อจ๋ากะบ่ได้เข้ามาไล่สตรีมนำแต่ว่าเพิ่นก็อยู่เบื้องหลังในการไล่สตรีมนี่ทั้งหมดนะครับพี่น้องเนาะแล้ว อี พี ที่เจ็ด ซึ่งเป็น อี พี ที่ พ่อจ๋าได้ ทำการเปิดโตหลังจากที่ ไปศัลยกรรมอยู่ เกาหลีกลับมาก็ยังบ่ทันได้ ขึ้นทำการแสดง เนาะครับพี่น้องเนาะแล้ว อี พี ที่เจ็ด เป็น อี พี ที่ เปิดโตนะครับ นกพงศกรและก็ น้องอ๊ะอายสกุณาพร ซึ่ง ใน อี พี ที่เจ็ดนั่นนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นภาพที่เป็นให้แฟนคลับแฟนเพลงนี่ประทับใจเป็นอย่างมาก นะครับพี่น้องเนาะ น้องอ๊ะอายกับบอสนกก็คือพ่อจ๋านี่นะครับได้ฮ้องคู่กันครับพี่น้องได้ร้องเพลงคู่กัน ใน อี พี ที่เจ็ดซึ่งเป็นการฮ้องเพลงคู่เทื่อแรกนะครับ ในช่วงนี้ก็คือเป็นการปิดฤดูกาลอยู่แต่ว่าในการไลฟ์สตรีมเป็นการร้องเพลงคู่ครั้งแรก นะครับ ใน อี พี ที่เจ็ดซึ่งไปเฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ทั้ง โศกทั้งเศร้าทั้งมีน้ำตา มีตลก แล้วก็มีความฮาครบเครื่องครบรสครับพี่น้องสำหรับการไลฟ์สตรีมนี่นะครับเพิ่นจะไลฟ์ อี พี แต่ละ อี พี จะบ่ซ้ำกันเนาะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับก็เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เห็นมุมน่ารักน่ารักเนาะครับพี่น้องหลายๆคนก็ต่างรอคอยอยากจะเห็นพ่อจ๋าลูกจ๋าฮ้องคู่กันก็เป็นไปตามคำเรียกร้องของแฟนคลับแฟนเพลงครับพี่น้องที่อยากได้เห็นโมเมนต์นี้นะครับหลายๆคนก็ต่างก็ชื่นชมว่าน้องอ๊ะอายนี่นะครับเบิ่งแล้วมีความเป็นมืออาชีพมากๆน้องเริ่มจะโตเป็นสาวแล้วซึ่งนำเสียงที่ร้องออกไปเป็นเสียงที่เริ่มจากการอ่ามีความแข็งแรงขึ้นครับพี่น้องมีเสน่ห์มากขึ้นอ่าโดยที่น้องกำลังอ่าใหญ่เป็นสาวนี่เนาะครับพี่น้องเนาะถือว่าบทบาทการแสดงทำถึงมากๆได้ใจแฟนคลับแฟนเพลงอีหลีครับตีบทแตกมากๆครับสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับปฏิเสธบ่ได้เลยว่าน้องนี่ครับมีความสามารถอีหลีเนาะครับพี่น้องเนาะมีไหวพริบมีความจำที่ดีอ่าแล้วก็การแสดงก็ถือว่านำเสนอได้ดีมากๆเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับการไลฟ์สตรีมตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดอ่านะครับก็เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงเข้าไปชมกันอย่างหลายเลยทีเดียวครับว่ากันว่า อี พี ที่เจ็ดนี่นะครับมีแฟนคลับแฟนเพลงเข้าไปชมถึง สามพัน คนครับพี่น้องโอ้โหถือว่าบ่ธรรมดาครับสำหรับ อี พี เจ็ดนะครับพี่น้องเนาะซึ่งเพิ่นก็พ่อจ๋านี่บอสนกเนาะครับเพิ่นก็ทุ่มทุนสร้าง อี พี เจ็ด เป็น อี พี พิเศษเพื่อที่จะให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ชมความอลังการนะครับพี่น้องของการแสดงเนาะอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรท่านผู้ชมเนาะครับเป็นกำไรของแฟนคลับแฟนเพลงเฮานี่แหละเนาะครับพี่น้องได้ไปเบิ่งความอลังการอ่างานโชว์งานแสดงเนาะครับว่าเป็นจังใดแน่เนาะครับพี่น้องเนาะก็ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เปิดฤดูก็มีการไลฟ์สตรีมไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะซึ่งนี่แหละครับก็เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงนี่ต่างกะเข้าไปชมหลายๆ อี พี กันนะครับบางคนก็ได้เข้าทุก อี พี เนาะครับอ่าแล้วก็ได้นำอ่าภาพมุมน่ารักน่ารักมาเผยแพร่นะครับให้แฟนคลับแฟนเพลงได้เบิ่งเนาะครับเป็นภาพที่อ่าพ่อนกนะครับได้จุ๊บแก้มน้องอายแน่น้องอายจุ๊บแก้มพ่อจ๋าแน่นะครับนี่คือเป็นความรักที่ ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นความรักระหว่างพ่อกับลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับคือเป็นโมเมนต์โมเมนต์ที่ แฟนคลับแฟนเพลงอยากจะเห็นเห็นแล้วบางคนก็ว่าน่ารักสุดๆประทับใจมากๆโมเมนต์นี้อ่านะครับ แล้ว มากไปกว่านั้นนะครับ น้องอ๊ะอายนะครับแล้วก็พ่อจ๋านี่ น้องก็โตเป็นสาวส่วน พ่อจ๋าก็โอ้โห หลังจากที่มาจากเกาหลีครับ หน้าตาโอป้าเกาหลีมากๆว่าสั่นว่าแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็ได้ชมเปาะเลยนะครับสำหรับลุคใหม่ของ หัวหน้าผู้นำทีมงาน ก็คือบอสนกพ่อจ๋านั่นเอง นะครับพี่น้องเนาะอ่าเฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงนี้ต่างก็เว้าเสียงเดียวกันว่า น่ารักและก็หน้าเด็กและก็ หล่อขึ้นมากๆนะครับพี่น้องเนาะนี่ก็เฮ็ดให้ ถูกใจแฟนคลับแฟนเพลงเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าหลายๆคนก็ต่างชื่นชมกันเนาะครับ แล้วฤดูกาลปีที่ห้านี่เนาะครับพี่น้องเนาะก็ เฮาก็ต้องคอยติดตามเบิ่งนะครับว่าเพิ่นจะออกมาใน รูปแบบใดนะครับว่ากันว่าอลังการงานโชว์แน่นอนนะครับพี่น้องเนาะก็ถือว่า เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงต่างรอคอย ที่จะเห็นฤดูกาลปีที่ห้ามีการปรับเปลี่ยนงานโชว์ อ่า หลายๆคนก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่สนับสนุน แล้วเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าซึ่งว่ากันว่าเพิ่นจะเปิดฤดูวันที่สี่ตุลาปีหกเจ็ดนี้ อ่าก็อีกบ่ไกลอีกบ่โดนครับอีกประมาณ อ่าเดือนกว่าๆ นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเอก็ได้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง มาคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ครับพี่น้องเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ พ้อกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ